อืมจิ้นมันเหมือนจิ้นปลาตองเนาะเพราะก้างเป็นอย่างมันเอามาแกงก็ได้นี่เนาะ
เออชอบแกง
อืม เดี๋ยวเวลาคนมันจะนั่นงามขนาดนั้นลาบปลา Grayling เนี่ยเป็นเนาะปลาขาวปลาน้ำจืด อันนี้นั่นตัดว่าจะเอาย่างนี่ อืมตรงตัวเลือดมันเนี่ยก็เอาเคาะออกอะไรเคาะอะไรเนาะ อันนี้เป็นปลาเท้าอันนี้จะเอาย่างนี่ปลาเท้ากับปลาดอลลิงปลาโดลิงมันดอลลิง เอาลาบนี่เป็นปลา Grayling จีนมันจะล้ำจะแซ่บกับปลาตองบ้านเรานี่ เขือมะเขือเอาลาบใส่ นี่มองอย่างไรของ เรื่องหอม ไฟจะไหม้กันเลย อันนี้เป็นอบอบปลานี่จะอบปลานี่ปลานี่ปลาใหญ่ๆขนาดซ้ำกับปลาแซลมอนนี่นะ ปลาปลาเรนโบว์ทราว อบก่อนสุกแล้วครับพ่อ มันน่ะไหม้แล้วได้ตัวข้างในนะ ปิ้งเนาะปิ้งมันเนาะ นี่ปิ้งไปให้หลานนะ นี่นี่ปลาดาวเลย ตำเครื่องอบใส่เล็กน้อยเล็กน้อยเป็นมักที่นะ นี่จะมกไข่ขี้ปลาเนี่ย เออมันขี้ปลาเลยเนาะ อืมหลับปลาใส่หัว ลาบลาบปลาแล้วนะนี่เนอะ ลาบแบบอันทั้งเหนือ ทั้งทะเล อันนี้อบปลา โดรี่ อบเครื่องใส่
ส่วนใหญ่นะดังๆเนี่ยเขามีกลไกในการช่วยเหลือสังคมของเขาอยู่แล้วโดย
อันนี้เป็นขี้มัน เป็นไส้เป็นอย่างมันเลยมัน
ที่เขาจะมีกลไกและกลไกเขา
อันนี้ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวจากเมืองไทยนี่นะ ลำๆเนอะพี่น้องเนอะ โอ้โห อันนี้ข้าวเหนียวก็จากเมืองไทยหมดเลยนี่ข้าวเหนียว อันนี้ไปกินลาบปลานี่ปลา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 ลาบปลา เนาะไปกินปลาปลากินคนเดียวนั่น แม่จันแม่จัน ยายาอิลาปลายายา ป้าป้าอบป่านะนี่ยาฮะนี่นี่อบ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
อืมอบเลยว้าวมันจะไฟไหม้แล้วนี่ มาเนอะพี่น้องเนอะไม่แต่อาหารพื้นเมืองแล้วนี่
ดูข้อมูลที่มาจาก
อาหารอันแบบบ้านๆอาหารธรรมศาสตร์จากมาตกเบ็ดตัวอย่าง
ก็คือ บี บี ซี ว่าในขณะที่โลกนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตโควิดเนี่ยนะครับ
You eat? You hungry? You eat, honey. Mm-hmm. Oh, oh, what's that? What's that? What's that? Eat, honey. Eat ปลาบ่นี่ You want eat ปลา ไปกินแกงปลา นี่ อ่ะอย่ากินแกงปลากิน Yes.
โอเค Yummy. Hmm? What's that? What's that? อืมผักผักอันนี้กินข้าวไหมกินข้าวอืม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  Who's that? Yeah. อืม Eat, honey, eat ข้าวเลยอืมอืม.